โอเคนะครับ วันนี้จัดไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เข้า True Money Wallet เนาะ เป็นแอปพลิเคชันหาเงินมาใหม่นะครับ ในสองการทำงานนะครับ เพียงแค่เราดูวิดีโอเนาะ บน YouTube เลยนะครับ เหมือนกับ YouTube เป๊ะๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับเหรียญเนาะ แล้วเราก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet เนาะ การดูนะครับจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ จะย้ำเลยนะครับว่าไม่มีโฆษณาเลยเนาะ เราสามารถที่จะกดค้นหาได้นะครับ หรือว่าช่องที่เราอยากดูได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Short หรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็ดูได้หมดเลยเนาะ เราสามารถที่จะมาถอนได้นะครับ กดถอนไปเนาะ ถอนขั้นต่ำเขานะอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ สิบห้า บาทจนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะ ในส่วนของเงินตัวนี้นะครับก็ถอนได้จริงๆเนาะ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูนะครับ ก็คือ สองร้อย บาทเนาะ ดูซิว่าจะได้รับเงินมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มการกดถอนไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ถูกตัดออกไปแล้วเนาะในสองยอดนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้รับเงินมาแล้วเนาะ นี่นะครับ ได้รับเงินมา สองร้อย บาทเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือแอปนี้ก็ยังจ่ายแล้วก็เล่นได้ปกติเนาะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำให้เข้ามาเล่นเลยเนาะ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งในสองแอปนี้นะครับ ก็ติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตรงคำว่าลิ้งโหลดเนาะ กดเข้ามาก็จะเจอคำว่า Get it on นะ Google Play เนาะ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะ เราก็ติดตั้งในสองตัวแอปอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามาเนี่ยเขาจะทำการลงทะเบียนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการหาแต้มก็กดเข้ามาตรงเงินสดตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็กดป้อนรหัสด้านข้างได้เลยเนาะ ก็ใส่รหัสที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ S สาม T Q F N นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันเนาะ การที่เราใส่จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญฟรีเลยเนาะ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นคะแนนเนาะ ตรงมุมบนซ้ายนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ จะได้รับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเนาะ เราสามารถที่จะมาเล่นได้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ กดมาตรงหน้าหลักเนาะ ตัวนี้จะเป็นการดูในสอง YouTube เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ย้ำว่าจะไม่มีโฆษณานะครับ แล้วเราสามารถเนี่ยดูได้จริงๆเลยเนาะ ดูการดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ เราได้รับเหรียญเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะมากดรับได้หรือว่าอัปเกรดเพิ่มอะไรต่างๆได้นะ ในสองตัวนี้เหรียญจะหาง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเนี่ยมาเช็คอินรายวันได้เนาะ ตรงหน้าแรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นในสองภารกิจที่เราทำได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดได้ในสองตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายชวนก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าใครจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะรับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับ ก็กดเข้ามาตรงเชิญเนาะตัวนี้นะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์ก็ได้เนาะหรือว่าใครจะกดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับ หรือว่า จะส่งไปที่ message หรือว่า Facebook บัญชี ไลน์ อะไรต่างๆ ก็ส่งไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับหากมีเพื่อนดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับในสองเงินมากขึ้นเนาะการทำงานก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะเพราะว่า ก็เป็นแอปมาใหม่เนาะเขาอาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ดู YouTube นะครับแล้วได้รับเงินเข้า True Money Wallet เนาะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้นะครับจะถอนเข้า True Money Wallet นะครับตั้งแต่ สิบ บาทนะครับจนถึง สองร้อย บาทต่อวันที่เราถอนได้เลยเนาะในสองแอปนี้นะครับก็คือถอนได้จริงนะเพราะมันเป็นแอปมาใหม่นะครับสำหรับใครที่ มียอดถอนถอนได้แล้วนะครับ ก็ลองถอนดูนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าดูโฆษณาหรือว่าดูอ่า YouTube ไปเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ หนึ่งแสน เหรียญเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็แนะนำให้ดู YouTube นะเพราะว่าในส่วนตอนนี้นะครับมันก็มีแค่ฟังก์ชันเดียวเนาะที่สามารถจะทำได้นะก็คือการดู YouTube เนาะที่มันได้เหรียญได้เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะยากเนาะ ขั้นต่ำของเขาก็คือ สิบ บาทนะครับจนถึง สองร้อย บาทที่เราถอนได้ต่อวันเลยเนาะก็คือเยอะมากนะตรงนี้นะผมมองว่าน่าสนใจมากนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เวลาว่างนะครับให้เป็นประโยชน์เนี่ยตัวนี้แอปนี้ผมก็แนะนำเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งดาวน์โหลดลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปให้ดูแล้วกันเนาะว่าถ้าเกิดเราดู YouTube เนี่ยมันจะได้อะไร
โอ้โหดูครับโคตรอลังการ เสือจักรพรรดิโฮโนเขาเรียกซี่โครงเสือ ที่โครงเสือนะฮะ ค่อยๆดึงดึง
นี่นะมันก็จะบอกเนาะ แต่ตอนนี้เราก็จะยังไม่ได้รับเหรียญเนาะก็ดูไปเรื่อยนะครับตัวนี้จะย้ำเลยนะครับว่าทุกคลิปจะไม่มีโฆษณาเลยเนาะ ก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญด้วยเนาะเพื่อที่จะนำเหรียญเนี่ยไปแลกเป็นเงินเข้า True Money นะการทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ สำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองถอนให้ดูแล้วกันนะว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ